สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับเรื่องสุขภาพที่คุณอาจไม่เคยเอะใจมาก่อน ผมขอถามหน่อยครับ ตอนนี้คุณกำลังนั่งท่าไหนอยู่ครับ หลายคนโดยเฉพาะสาวๆ ต้องเผลอนั่งไขว่ห้างอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมครับ ก็แหม มันเป็นท่านั่งที่ดูดี ดูสง่าทำให้บุคลิกภาพดูสวยขึ้นมาทันที แต่รู้ไหมครับว่าท่าสวยๆที่คุณทำจนชินนี่แหละ คืออีกหนึ่งภัยเงียบที่กำลังทำร้ายคุณอยู่เงียบๆ ใช่แล้วครับ การนั่งไขว่ห้างมันไม่ใช่แค่เรื่องบุคลิกภาพภายนอกนะ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงกับร่างกายภายในของคุณ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เวลาคุณเอาขาข้างหนึ่งไปพาดทับอีกข้าง มันก็เหมือนการที่คุณไปพับสายยางนั่นแหละครับ เลือดในเส้นเลือดดำที่ขา มันก็ไหลกลับไปที่หัวใจได้ไม่สะดวกทำให้เกิดแรงดันในเส้นเลือดสูงขึ้น ผลกระทบที่ตามมาก็คือ อย่างแรกเลย ความดันโลหิตของคุณจะพุ่งสูงขึ้นชั่วขณะ อย่างที่สองคือ มันไปเพิ่มความเสี่ยงให้เกิด หรือทำให้อาการเส้นเลือดขอดแย่ลง และที่ร้ายที่สุดที่ช่อง HealthDeeStory อยากจะเตือนเลยก็คือ การนั่งแบบนี้นานๆเป็นประจำ มันจะทำให้กระดูกเชิงกรานของคุณเริ่มบิดเบี้ยว ไม่สมดุล ซึ่งเป็นต้นตอสำคัญของอาการปวดหลังส่วนล่างแบบเรื้อรัง และที่น่าสนใจไปกว่านั้น บางครั้งการที่เราติดท่านั่งไขว่ห้าง อาจเป็นสัญญาณเตือนว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเรากำลังอ่อนแอก็ได้นะครับ แล้วท่านั่งที่ดีที่สุดคือท่าไหน ง่ายมากครับ ก็คือการนั่งโดยวางเท้าทั้งสองข้าง ราบไปกับพื้น ปล่อยขาตามสบาย ไม่ต้องเกร็ง พยายามนั่งหลังตรง แค่นี้ก็ช่วยรักษาสมดุลของร่างกายได้ดีที่สุดแล้วครับ อย่าให้ท่านั่งสวยๆ มาทำลายสุขภาพของเราเลยนะครับ แค่ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็ช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพใหญ่ๆ ในอนาคตได้แล้ว ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามและกดแชร์ ให้เพื่อนที่ชอบนั่งไขว่ห้างได้รู้ตัวกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ